เต้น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  เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนู แกงไก่ดำแกงเผ็ดไก่ดำนะ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่เผ็ดไก่ดำนะ
ลาบ มันคือลาบ
มันเป็นผัดเผ็ดไก่ดำสูตรผมเองนะนี่ไก่ดำเหมือนปลากระป๋องเลยนะเอาล่ะเรามากินกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันนะครับนี่ครับไก่ดำภูพานนะครับ เอาละเดี๋ยวเราตั้งกล้องกันเลยนะครับ มาอัปเดตล่าสุดครับตอนนี้ก็คือไก่ของเราตอนนี้โอ้เหมือนปลากระป๋องนะใช่ นี่นะครับคือไก่ของเราตอนนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับดูสีดิตอนแรกผมว่าจะเพิ่มพริกแกงเข้าไปอีกแล้วเนี่ย แต่ไม่เพิ่มดีกว่าแล้วเอาแบบตามธรรมเนียมไปก่อน โอ้ยหมอกหมอกหมอก เอาละครับ งงเลยสิทำไมผมต้องใส่หมูสับ โหมันก็แน่อยู่แล้วคุณ จะกินทั้งที จะทำทั้งทีก็ต้องทำให้อิ่มไปเลยสิฮะ นี่ทั้งชมพูทั้งดำตื้อตื้อตื้อโอ้ใส่น้ำตาลแล้วกลิ่นหวานขึ้นเลยนะ นี่นะครับเราใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ปิด โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ครับเอาละครับตอนนี้เมนูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ เห็นหน้าผมหรือเปล่า นี่เราจะมาลองไก่ดำกันนะครับ น้องๆนี่คือไก่ดำจากภูพานนะครับที่ศูนย์พัฒนาภูพานนะครับที่ผมไป ศึกษาดูงานมากับมหาวิทยาลัย SPU อร่อยนะ เอาละครับวันนี้เรามาลองไก่ดำตัวไก่ดำกันก่อนเลยครับ นี่ครับไก่ดำโอ้โหคือแบบว่ามันดำทั้งตัวเลยนะครับ ดำแบบดำ ดำดำจังเลือดปะแต่กระดูกไม่ดำเลยนะเราลองกันเลยดีกว่านะครับ เนื้อสัมผัสนะครับมันเป็นเหมือนไก่บ้านเลยนะครับ อร่อยนะครับอร่อย อร่อยมั้ง แต่ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาลอง ตัวของ หมูสับดีกว่า ไก่ดำอย่าเพิ่งไก่ดำรสชาติดีมากนะครับ อันนี้ผมซื้อมา50 บาทเองมั้ง ในภูพานนะ มัมมะมิยา อร่อยมั้ง รสชาตินี่แบบ หรือเปล่าวะ อร่อยแหละอร่อยมั้ง หวานหวานเค็มเค็มหวานหวานเผ็ด เป็นไงครับเนื้อเห็นเนื้อของเนื้อสัมผัสของมันแล้วใช่ไหมครับว่ามันสุดยอดแค่ไหนมา กิน อร่อยสุดๆ ไม่ผิดหวังจริงนะที่ซื้อมา กระดูกวางไว้ตรงนี้ คือแบบว่าตรงนี้คุ้มมากช้อน คืออันนี้มันคุ้มมากนะฮะราคาแค่50 บาทเอง ที่ศูนย์พัฒนาภูพาน จังหวัดสกลนครนะครับ เอามาปรุงเองจะมีตอนนั้นมันจะมีแบบว่า แบบเป็นตัวเลยแยกไว้ให้แบบหั่นไว้กับแบบสำเร็จแบบนี้นะครับแต่ว่า ถ้าใครอยากจะลองแบบสูตรของทางเขาก็สั่งแบบนี้ครับแต่ไม่ต้องมาปรุงแบบผมนะแบบกินเลยอันนี้ทิ้งไว้นานนะ จริงๆมันคลิปนี้มันควรจะลงประมาณ ต้นเดือนที่แล้วนะประมาณวันที่8วันที่7หลังจากกลับมานะ แต่ว่าผมงานเยอะบวกกับขี้เกียจนะก็เลยไม่ได้ถ่าย อันนี้กลัวเก็บไว้มันเก็บไว้นานไงกลัวมันเน่าก็เลย ลองทำดูแต่ว่าไม่เน่านะครับมันเก็บไว้ได้นานนะแช่ช่องแข็งไว้ รสชาติไก่นี่สุดยอดนะครับ เขาว่ากันว่าไก่ดำนี่มีก็เหมือนกับไก่บ้านปกตินะครับแต่ว่า สรรพคุณด้านยาหรืออะไรเขาเยอะกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ แต่น่าจะจริงนะครับ ลอง อร่อยสุดๆอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีนะเราจะมากินให้หมดในพริบตานะ ในพริบตาดิ อร่อยมั้ง อร่อยแหละอร่อยมันอร่อย จำคลิปก่อน2 อาทิตย์ได้ไหมที่ผมถ่ายข้าวแกงนั้นมา ผมจะบอกว่ามันไม่อร่อยบ้างมันเลี่ยนบ้างจริงๆมันอร่อยนะครับแต่เพื่อความสนุก ของใครวะนั่นแหละเพื่อความสนุกของยิปแล้วก็ ความกวนส้นตีนของผมเอง ก็เลยพูดอย่างนั้นแต่จริงมันอร่อยนะ แต่อันนี้คือแบบ เกินความคาดหมายครับ ไก่เนื้อไก่นุ่มนะ เนื้อไก่นุ่มไม่เหมือนไก่บ้านนะครับดู เดี๋ยวผมร่อนออกให้ดู ปั๊บดูดิ โอ้โห ดูกระดูก กระดูกไม่ดำนะกระดูกไม่ดำ กระดูกไม่ดำ คือมันเปื่อยมากครับ มันอาจจะเป็นส่วนอะไรของมันด้วยจริงมันเหมือนไก่บ้านนะเนื้อสัมผัสนี่ไก่บ้านเลยไม่ใช่ไก่ฟาร์ม แล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินไก่บ้านนะแต่ว่า คือ อันนี้คือสุดมาก50 บาท คิดดูดิ50 บาทได้ไก่ดำที่ศูนย์พัฒนาภูพานจังหวัดสกลนครครับ ไก่ดำภูพาน หนึ่งในสีดำของเขานะ อ๋อใช่ในศูนย์พัฒนาภูพานมันจะมีสีดำนะเขาเรียกสีดำมี ไก่ดำ กระต่ายดำ แพะดำหมูดำนะครับสีดำมีวัวดำด้วยปะไม่น่ามีหรอกวัวดำเนื้อวัวโคขุนก็น่าลองนะแต่ผมซื้อไม่ทันมันหมดเร็วมากเลย แต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว โอเคครับเอาล่ะคำสุดท้ายก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ก็คือยอดวิวไม่ค่อยขึ้นกับยอด sub ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อลงบ่อยๆก็ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอโทษที่กินมาแล้วก็ ไม่สุภาพในการกินของบนโต๊ะอาหารนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย Sakura Time อร่อยมั้ง